ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวค่ะ ไม่เจอกันนาน ปีใหม่เล่นกับป๊าสงกรานต์น้องโคโม่ครอบครัวสนุกสนาน สนุกกันทั้งบ้าน อาผา อามินพร้อมหน้าไม่เจอกันนาน น้องปีใหม่เล่นกับป๊าสงกรานต์น้องโคโม่ครอบครัวปู่ไพวงศ์เผยโมเมนต์สนุกสนานแบบนี้ คุณปู่ไพวงศ์เตชะณรงค์สุดแฮปปี้โพสต์ภาพและคลิปหลานรักน้องปีใหม่มาหาที่บ้าน พร้อมหน้าทั้งน้องโคโม่เผยโมเมนต์สนุกสนาน น้องปีใหม่เล่นกับคุณพ่อสงกรานต์น้องโคโม่อาภูผาและอามินชาลิดา พร้อมแคปชั่นว่าไม่เจอกันนาน พอเจอกันก็สนุกแบบนี้แหละ โดยแฟนคลับแห่คอมเมนต์ความน่ารักอาทิเอ็นดูป๊าโดนปีใหม่กับโคโม่ยำใหญ่ นานๆจะได้เล่นแบบนี้ แก้วตาดวงใจของคุณปู่สองสาวน่ารักมากค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณคุณปู่ เอาคลิปและภาพน่ารักน่ารักมาลงค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิวกดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บนิวกันด้วยนะคะ